สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชมวันนี้ ที่ 11 พฤษภาคม 2564 นะครับ ผมก็จะมา ทำ ฐานแทงน้ำนะครับ ซึ่ง ฐานแทงน้ำในจุดตรงนี้นะครับ เราจะ นำน้ำที่ กรองแล้วนะครับ จากถังด้านบนนะครับ ลงมาเก็บไว้ด้านล่าง ซึ่งเมื่อเช้านี้เราก็ไป ซื้อถังใบใหม่มาอีกหนึ่งถังนะครับ ราคาอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ อันนี้ก็ 6,000 นะครับ เป็นถังตา นกนะครับ 2,000 ลิตรนะครับ ทั้งสองถังเลยถังข้างบนนี้เป็นถังพักเก็บน้ำนะครับ ผมก็จะปรับดิน อันนี้ทำไว้นานแล้วครับทำพร้อมกันตั้งแต่แทงน้ำตัวนี้แล้ว เราก็จะขุดดินนะครับ เข้าไปใส่ให้เต็มเนาะแล้วก็เทพื้น ซีเมนต์นะครับ ผสมปูนเทนะครับ แล้วก็จะติดตั้งถัง ติดตั้งระบบน้ำเพื่อจะไปใช้ในบ้านให้มันมีแรงดันนะครับ เพราะว่าถ้าใช้จากนี้โดยตรงน้ำมันไม่มีแรงดันนะครับ พอขึ้นไปในห้องครัวที่อยู่ข้างบนบ้านนะครับ ชั้น ห้องนั้นนะครับ น้ำมันขึ้นไป มันไม่แรงพอนะครับ ก็ ว่าจะ เอามาเป็นถังพักน้ำไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ เป็นปั๊มแรงดันนะครับ เราไปใช้ในบ้านนะครับ นี่ผมก็ปรับดิน เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเอาประมาณนี้ ก็เอาทรายเข้าไปถม เอาดินก่อนนะครับ ดินที่อยู่ข้างๆนะครับแล้วกดทรายแล้วก็เอาทราย ถมข้างหน้าแล้วก็จะเอาผสมปูนเทข้างบนเลยนะครับ เพราะว่า ไม่มีเหล็กไม่ได้ใส่เหล็กใส่ไม้เลยนะครับ เพราะว่าดินข้างล่างมันแน่นอยู่แล้วนะครับ มันเป็นหินเลยนะครับ มีแต่หินเลยดิน ก็จะเอาแท้ง ใบนั้นนะครับ มา ตั้งตรงนี้ นะครับ เพื่อที่จะรับน้ำที่มันกรองแล้วจากถัง ข้างบนนะครับ ลงมาไว้ข้างล่างแล้วก็เอาไปใช้ ในตัวบ้านนะครับ นี่คือพื้นซีเมนต์ที่ผมเทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะออกมาในเอาพอดูดีพอเน้นใช้งานได้นะครับ เราเน้นใช้งานไม่ได้ ความสวยงามเนี่ยขอบมันก็ ไม่ได้เก็บรายละเอียดตอนแรก ผมแผนผมคือจะก่อขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ให้มันสูงกว่านี้ แต่ผมคิดไปคิดมาแล้วเอาเท่านี้แหละเพราะผมจะใช้ปั๊ม แรงดันในการส่งน้ำเข้าบ้านนะครับ ก็เอาเท่านี้ก็โอเค แล้วก็มีการขัดมัน นิดหน่อย นะครับ ก็จะเอาแท้งมา ตั้งให้ปูนมันแห้งก่อนนะครับ วันนี้ก็ลุ้นอยู่ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ท้องฟ้าก็มืดๆมา หลายรอบแล้วนะครับ